السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
สลาม
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ชุกรขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ขอความรักความเมตตาความปราณีความโปรดปรานจาก Allah Subhanahu wa Ta'ala เจ้า จงได้ประสบพบเจอกับพี่น้องที่ร่วม รับฟังในเรื่องราวของ ศาสนา วันนี้เช่นเคยครับกับผมคุณครูสุไลมานเลาะเด ในหัวข้อเรื่อง ความสำคัญของอัลกุรอาน พี่น้องคงจะได้เรียนรู้ ได้ยินได้ฟังและก็ได้ศึกษาถึงเรื่องราวและความสำคัญ ในการศึกษาพระมหาคัมภีร์ อัลกุรอาน การศึกษาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นก็อยากจะได้แบ่งกว้างๆออกเป็น3ประการด้วยกันนะครับนั่นก็คือ 1. การศึกษาเพื่อที่จะอ่านคำของมันให้ได้ อันนี้ก็เป็นประการแรกเพราะว่าการอ่านอัลกุรอานได้นั้นก็เป็นอิบาดะห์ นะครับ ประการที่2เมื่อศึกษาแล้ว ก็จะเป็นการศึกษาที่ ลึกซึ้งไปกว่านั้นนั่นก็คือศึกษา วิธีการอ่านให้มีความ ชัดเจนสละสลวยถูกต้องนี่ก็คือการศึกษาในขั้นที่2ก็คือเมื่อเราเริ่มอ่านอัลกุรอานได้แล้วเราก็ศึกษาเพิ่มเติมโดยเฉพาะเรื่องของวิชาตัจวีด นะครับแล้วก็ถ้าหลายคนก็อาจจะมีความชอบพัฒนาไปในทางนี้ก็ไปเรียนในส่วนของ การเรียนมูร็อกตัน การเรียนในระดับกอรีและสุดท้ายแล้วก็อาจจะได้เป็นนักกอรีระดับ ของ ประเทศ
ปิดไป
นะครับ
ครับไม่ใช่
ก็ อันนี้ก็คือการศึกษาในระดับประเภทที่สองก็คือ เบื้องต้นก็คือทุกคนต้องเรียนกุรอาน เรียนศึกษาเพื่ออ่าน อายะห์หรืออ่านคำของมันให้ออกแล้วก็เมื่ออ่านได้แล้วก็มีการพัฒนาไปในส่วนของการเรียนรู้ที่อ่านให้เกิดความสวยงามแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องไปเป็นนักอ่านที่ดีนะครับ แต่ว่าในการศึกษาที่ดีเลิศที่สุดประการที่3ก็คือการศึกษา เพื่อให้รู้ในความหมายของมันนะครับ เพื่อที่จะทำให้การเรียนอัลกุรอานของเรานั้นเป็นการเรียนที่รู้ความหมายด้วยก็จะยิ่งทำให้ พี่น้องผู้ฟังผู้ที่เรียนทุกท่านนั้นได้ มีโอกาสได้ศึกษาความหมายก็อย่างน้อยเราก็จะได้ ศึกษาและก็เรียนรู้ความหมายในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนั้น รูปแบบการเรียนการศึกษานั้นค่อนข้างหลากหลาย นะครับบางคนก็เรียนผ่านกับการเข้ามาเรียนกับครูบาอาจารย์บางคนก็เรียนผ่านทางช่องทางออนไลน์บางคนก็เรียนผ่านจากการศึกษาดูจาก YouTube จะเรียนทางไหนก็เรียนครับพี่น้องเพราะว่าในแต่ละด้านนั้นมีประโยชน์ด้วยกันทั้งสิ้น นะครับ ในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับก็อยากจะได้ขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวและสาระ ที่เป็นสาระสำคัญอีกประการหนึ่งสำหรับผู้ที่ อ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับโดยเฉพาะ หลายๆท่าน ที่ได้มีโอกาส ได้ไปละหมาดซุบฮีที่มัสยิด นะครับหรือหลายๆท่านที่ ได้มีโอกาส ได้เห็นการละหมาดประจำในช่วงเช้าของวันศุกร์ นะครับก็โดยเฉพาะมุสลิมีนที่เป็นผู้ชายก็จะเห็นว่าบางที่ ในแต่ละชุมชนนั้นเขาก็จะมีการอ่านสุเราะห์ ที่ค่อนข้างยาวโดยเฉพาะการละหมาดซุบฮี สุเราะห์ที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับก็คือสุเราะห์อัสซยาดะห์ นะครับก็เป็นสุเราะห์ที่ถ้าใครได้มีโอกาสไปละหมาดที่มัสยิดเนี่ย นะครับอิหม่ามที่นำละหมาดในช่วงเช้าของการละหมาดซุบฮีเนี่ย เขาก็จะอ่านสุเราะห์อยู่สองสุเราะห์ซึ่งถือว่าเป็นสุเราะห์ที่ค่อนข้างยาวนั่นก็คือสุเราะห์อัสซยาดะห์ในรอกะอัตที่หนึ่งของการละหมาดซุบฮี แล้วก็สุเราะห์ ฮัลอาตาอะลัลอินซานนะครับก็คือได้มีคำกล่าวนะครับและเป็นสุนนะห์อย่างหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านก็มักจะส่งเสริม ให้กับผู้ที่ละหมาดฟัรดูซุบฮี ในเช้าวันศุกร์นั้น ถ้าใครที่มีโอกาสหรือเป็นผู้ที่นักท่องจำอัลกุรอานก็ดีหรือเป็นคนที่สามารถที่จะจดจำซูเราะห์ที่ท่านส่งเสริมให้อ่านนั้นก็มีอยู่สองซูเราะห์ด้วยกันนั่นก็คือซูเราะห์อัสยาดะห์กับซูเราะห์อัลอาตาอัลอินซานแต่ถามว่าถ้าอ่านไม่ได้ล่ะต้องทำไงก็อ่านซูเราะห์ที่เราอ่านได้นะครับแต่ถ้าใครโดยเฉพาะผู้ชายที่มีความสามารถที่จะ ท่องจำในสองซูเราะห์นี้ได้ก็ควรที่จะท่องจำมันให้ได้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่า ตัวผมเองในวัยเด็กเวลาที่ได้มีโอกาสไปละหมาดซุบฮีเนื่องจากว่าก่อนบ้านเนี่ยจะอยู่ใกล้กับมัสยิด แต่เป็นเด็กที่เติบโตมากับสุเหร่าตั้งแต่เล็กแหละ ก็ได้มีโอกาสไปละหมาดซุบฮีในช่วงยาม เวลาซุบฮีของเช้าวันศุกร์ก็เกิดคำถามตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมอยู่ๆเขาอ่านนำละหมาดเนี่ยอิหม่ามเขานำอ่านในรอกาตที่หนึ่งของละหมาดซุบฮีเนี่ยพอเขาอ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมจนกระทั่งจบวะลัดดอลีนอามีนใช่ไหมก็จะมีการอ่านซูเราะห์ตามในละหมาดที่มีการให้ออกเสียง ก็ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมในเช้าวันศุกร์ มันถึงเป็นการอ่านที่ยาวเหลือเกินเราก็คิดในภาษาเด็กยืนจนกระทั่งเมื่อยแล้วอิหม่ามก็ยังไม่ตักเบรอัลลอฮฺวะบัดลงรุกัวสักที แล้วก็ ที่แปลกใจไปกว่านั้นเขาอ่านซูเราะห์อัสยาดะห์เนี่ยที่เขาอ่านแต่ความคิดของเราเอ๊ะทำไมเขาลงสุญูดเลยในรอกอัตแรกเขาไม่รุกัวก่อน ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อในวันศุกร์คงจะมีสุญูดก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็ลุกขึ้นมาและอิหม่ามก็จะอ่านซูเราะห์ต่อ แต่พอเราเติบโตขึ้นมาเราได้เรียนศึกษาเอาเราถึงเข้าใจว่าจริงๆแล้วในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน มันมี สุนัตหรือสุนนะห์เมื่อเราอ่านไปถึง อายะห์ที่เกี่ยวกับการสดุดีต่ออัลลอฮ์ อายะห์ที่เกี่ยวกับการที่เรานั้นจะต้องให้ความสำคัญในการที่สดุดีและความหมายของมันนั้นเป็นอายะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับบอกว่าใครก็ตามที่อ่านเนี่ยในอัลกุรอานมาถึง15ที่ในอัลกุรอานเนี่ยเขานั้นจะต้องสุญูดติลาวะห์ แต่เรามักจะเข้าใจกันและเรียกติดปากกันว่าสุญูดสยดะห์สุญูดสยดะห์จริงๆสยดะห์ก็คือการสุญูดแต่ด้วยที่ความที่เราเรียกติดปากว่าสุญูดสยดะห์ก็คือเกิดจากการที่เราได้มีโอกาสฟังในการอ่านกุรอานเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าสุญูดสยดะห์แต่จริงมันคือคำว่าสุญูดติลาวะห์แต่ที่ว่าสุญูดสยดะห์นั้นเขาจะนิยมปฏิบัติกันในช่วงละหมาดซุบฮี เขาก็จะอ่านซูเราะห์อัสยดะห์นะฮะอะลิฟลามมีมเนี่ยจนมาถึงว่า จนมาถึงอายะห์ที่กล่าวว่าคอรูซุจญะดะวะซับบะฮูบิฮัมดิร็อบบิฮิมวะฮุมลายัสตักบิรูนเนี่ย ในซูเราะห์ซัยดะห์พอถึงอายะห์เนี่ย มันก็จะถึง อายะห์ที่ กล่าวถึงความสำคัญสำหรับคนที่อ่านอัลกุรอานนั้นก็จำเป็นที่เขานั้นจะต้องทำการสุญูดติลาวะห์นะครับอันนี้ก็คือ ความสำคัญของการสุญูดติลาวะห์ทีนี้ เราวันนี้เราลองมา ทำความเข้าใจว่าในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับพี่น้องผู้รับฟังอยู่ณขณะนี้นะฮะการสุญูดติลาวะห์นะครับโดยความหมายตรงๆตัวของมันก็คือการตาม หมายถึงการก้มกราบหรือสุญูดตามหลังการอ่านอายะห์ซัยดะห์ สุนัตให้มีการก้มกราบหรือสุญูดทั้งผู้อ่าน และก็ทั้งผู้ฟัง แม้ว่าจะอ่านอายะห์สยาดะห์ในละหมาดก็ตาม นะครับประเด็นมีอยู่ว่า เราเข้าใจแล้วว่าในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ทั้งเล่มเนี่ย จะมีอยู่15ที่ด้วยกันเมื่อผู้ที่อ่านอัลกุรอานมาถึงอายะห์ที่ให้มีการสุญูดสยาดะห์เนี่ย สมมติว่ายกตัวอย่างเช่น ในซูเราะห์อัลอารอฟอายะห์ที่206 อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนัลลซีนะอินดะร็อบบิกะลายัสตักบิรูนะอันอิบาดะติฮิวะยุซับบิฮูนะฮูวะละฮูยัสญูดูนเนี่ยพออ่านมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสมมติเราอ่านอัลกุรอานอยู่เนี่ยเราก็จะต้องหยุดแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ สุญูดสยาดะห์นะครับเดี๋ยววิธีการจะบอกว่าทำแบบใดแต่ตอนนี้เรารู้ก่อนว่าในอัลกุรอาน เมื่ออ่านมาถึง15ที่เนี่ยแกก็จะต้องทำการสุญูดสยาดะห์ในตรงนี้นะครับทีนี้ถ้าจดได้ก็จดนะครับเผื่อไป หาในทีก็คือในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับการสุญูดติลาวะห์หรือสุญูดสยาดะห์นั้นมี15ที่ด้วยกัน ถ้าใครจดได้จดนะครับ1ในซูเราะห์อันอะรอฟ อายะห์ที่206นะครับ ในซูเราะห์อัลอะรอฟ อายะห์ที่206นะครับ ของผมนี่รู้สึกว่า หนังสือจะหายไปแผ่นหนึ่งไม่เป็นไรแต่เราให้เข้าใจกันว่ามีด้วยกันทั้งหมด15ที่ในซูเราะห์อันอะรอฟอายะห์ที่206แล้วก็ในที่ที่2ในซูเราะห์อัลรอดู อายะห์ที่15นะครับจดเป็นภาษาไทยไปเลยก็ได้ในที่ที่2ซูเราะห์อัลรอดู อายะห์ที่15นะครับ แล้วก็ในที่ที่3ซูเราะห์ฟุสซีลัต ซูเราะห์ฟุสซีลัต อายะห์ที่38นะครับ แล้วก็ใน ที่ที่4ซูเราะห์อันนัจม ซูเราะห์อันนัจมอายะห์ที่62นะครับ แล้วก็ในลำดับต่อมาในซูเราะห์อัลอินซิกอกอัลอินซิกอกอายะห์ที่21แล้วก็อีก 2ที่นะครับในซูเราะห์ อัลฮัจ อายะห์ที่28ซูเราะห์ อัลฮัจอายะห์ที่28 นะครับแล้วก็ในซูเราะห์อันฮัจอีกเช่นเดียวกันอายะห์ที่77นะครับ ตอนนี้พี่น้องทบทวนอีกครั้งนะครับกี่ที่แล้วนะครับที่บอกไปเนื่องจากด้วย มันมีอีกหลายที่ปรากฏว่าไอ้หนังสือเล่มนี้นะครับของผมที่แรกผมดูมานี่ มันมีครบ15ที่ก็ปรากฏว่าไอ้ หน้านั้นหายไปไม่เป็นไรเดี๋ยว ในสัปดาห์หน้าเราค่อยมาเพิ่มเติมทวนอีกครั้งนะครับ ที่แรกซูเราะห์อันอารอฟ อายะห์ที่206ที่ที่2ซูเราะห์อัรรอฮดูอายะห์ที่15ที่ที่3ซูเราะห์ฟุสซิลัตอายะห์ที่38ที่ที่4ซูเราะห์อันนัจมูอายะห์ที่62ที่ที่5ซูเราะห์อัลอินชิกอกอายะห์ที่21ที่ที่6ซูเราะห์อัลฮัจ อายะห์ที่18และที่ที่7ก็ซูเราะห์อันฮัจเช่นเดียวกันอายะห์ที่77นะครับตอนนี้ที่เราจดได้ใครจดทันก็จดไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเราจดได้7ที่แสดงว่าขาดไป8ที่เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อว่าอีก8ที่นั้นมีที่ไหนนะครับในการที่เรานั้นเมื่ออ่านมาถึงอายะห์เหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องทำการสุญูด ยกตัวอย่างนึกภาพง่ายๆตามพี่น้อง เราอ่านอัลกุรอานอยู่อย่างเงี้ย พอเราอ่านมาถึงอายะห์ที่ กล่าวถึงความสำคัญของการสุญูดซะดะห์พอเราอ่านถึงนะเราก็หยุดแล้วเราก็ตั้งกุรอานไว้นะครับ แล้วเราก็ลงสุญูดทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราอ่านไปถึงในอายะห์ที่ ส่งเสริมให้เราสุญูดซะดะห์นั้นมีอะไรบ้างนะครับทีนี้เรามาดูว่าวิธีการ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับในการที่เราจะทำการสุญูดซะดะห์นั้นเราต้องทำอย่างไรนะครับ อันดับแรก นะครับ เราก็จะต้องมีความสะอาดทั้งร่างกายเสื้อผ้า และสถานที่ ลำดับที่สองก็คือร่างกายของเราต้องปกปิดเอาระนะครับและลำดับที่สามต้องหันหน้าไปทางนะครับ กิบละสามนี่เงื่อนไขสามประการซึ่งเงื่อนไขสามประการเนี่ยทุกคนต้องมีก่อนที่จะอ่านอัลกุรอานอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะเราต้องอาบน้ำละหมาดก่อนมาอ่านอัลกุรอานเสื้อผ้าร่างกายเราต้องสะอาดปกปิดเอาเราะมิดชิดทุกคนก็ต้องปกปิดอยู่แล้วตรงนี้เรารู้อยู่แล้วและหันหน้าไปทางกิบละ ทีนี้วิธีการ ที่เราจะสุญูดซะญาดะห์เนี่ย มันมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับหนึ่ง เราก็ต้องตั้งเจตนาว่าเรานั้นจะสุญูดเหมือนที่บอกว่าอ่านไปถึงอายะห์ในสุเราะห์ซะญาดะห์เนี่ย วะฮุมลายัสตักบิรูนสมมติเรานั่งอ่านกุรอานเนี่ยแล้วเราเจอปุ๊บเนี่ยถึงอายะห์ที่ต้องสุญูดปุ๊บจบลายัสตักบิรูนเราก็ตั้งอ่านกุรอานแป๊บหนึ่งใช่ไหม ลำดับต่อมา กล่าวตักบีรกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัร นะครับกล่าวอัลลอฮุอักบัรแล้วหลังจากนั้นเราก็ก้มลงสุญูดหนึ่งครั้งโดยหันหน้าไปทางอะไรครับกิบละห์นะครับทีนี้หลักการมีแค่นี้นะครับพี่น้องก็คือสมมติเราอ่านมาถึงปุ๊บเราก็ตั้งกุรอานปุ๊บ วางกุรอานไว้ก่อนแล้วเราก็หันหน้ากิบละห์ง่ายๆพี่น้องก็แค่กลับอัลลอฮุอักบัรแล้วก็ทำไมครับแล้วก็ก้มลง สุญูดเลย ทีนี้ในสุญูดมันก็จะมีดูอาด้วยนะครับเดี๋ยวจะกล่าวต่อจากนี้พอเราสุญูดเสร็จปุ๊บ เรากล่าวดูอาจบปั๊บเราก็ขึ้นมา บางรายงานก็บอกว่าให้สลามด้วยก็ได้บางรายงานก็บอกไม่ต้องให้สลามอันนี้ก็เป็น แนวปฏิบัตินะครับนี่เป็นง่ายๆวิธีการสุญูด15ที่ถ้าเรานั่งอ่านอัลกุรอานแล้วเราเจอ อายะที่ให้เราสุญูดเราก็ทำแบบนี้ตั้งอัลกุรอาน
ช่วงนี้คือ
ตักบีร
มีมารบกวน
แล้วก็ ลงสุญูดแล้วก็ขึ้นมาบางทัศนะก็บอกว่าให้สลามด้วย
น้ำส้ม นอก
บางทัศนะก็บอกว่าให้สลามก็ได้ไม่สลามก็ได้นะครับก็แค่นี้ไม่ได้มีอะไรยากเย็นทีนี้ เมื่อเราลงสุญูดสยาดะห์แล้วเนี่ย บางคนบอกอ่านอะไรซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาบิฮัมดีได้ไหมก็ได้ หรือจะอ่าน ดูอาอีกหลายๆต้นก็ได้ก็มีแนวทาง ปฏิบัตินะครับที่บรรดาอุลามะ ได้แนะนำนะครับหนึ่งอ่านดูอาอะไรก็ได้ตามต้องการ ของเราเมื่อเราอ่านมาถึงอายะที่บอกว่าให้เราสุญูดสยดะห์นะครับแล้วก็สองอ่านตัสบีฮ์ ก็คืออ่านซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาบิฮัมดีที่เราอ่านในสุญูดของการละหมาดก็ได้หรือ สาม อ่านดูอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันเนี้ยทุกคนจะ ตั้งใจอ่านกันมักจะใช้ดูอาต้นนี้มากกว่าการใช้ทางเลือกสองทางที่ผ่านมานะครับ ก็ ดูอาต้นนี้นะครับกล่าวสั้นๆก็จะว่าสั้นก็ไม่สั้นนะก็ยาวเหมือนกันนะครับก็ คำอ่านของมันนะครับพี่น้องซะยะดะวัจฮิยะลิลลซีคอละกะฮู วะชักกะซัมมะฮูวะบะซะรฮูบิฮาวลิฮิวะกุวะติฮิฟะตะบาระกัลลอฮุอะห์ซะนุลคอลิกีนอันนี้เดี๋ยวถ้าใครอยากจะได้ก็เดี๋ยวจะจดให้นะครับหรือถ่ายเอกสารไปก็ได้ซะยะดะวัจฮิยะลิลลซีคอละกะฮูวะชักกะซัมอะฮูวะบะซะรฮูบิฮาวลิฮิวะกุวะติฮิฟะตะบาระกัลลอฮุอะห์ซะนุลคอลิกีนเราก็อ่านในระหว่างที่เราลงสุญูดซะยะดะห์พออ่านจบก็ ขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเราก็อ่านอัลกุรอานต่อได้อันนี้ในกรณีที่เราเจอซูเราะห์ซะยะดะห์ในการอ่านอัลกุรอานแต่ถ้าเจอในละหมาดเราก็ต้องลงด้วยเช่นกันแล้วก็ลุก ขึ้นมานะครับแล้วก็อ่านต่ออายะที่เหลือในซูเราะห์นั้นแล้วถึงก็ปฏิบัติตามการละหมาดตามรอกาตนั้นๆนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวนะครับที่อยากจะฝากกับพี่น้องไว้นะครับเกี่ยวกับการ สุญูดเมื่ออ่านมาถึงอายะห์ที่เกี่ยวกับการให้เรานั้นได้สุญูดติลาวะห์หรือสุญูดซัยดะห์นะครับเมื่อกี้ผมบอกไป ยังไม่ครบ15ที่นะครับเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าแล้วกันเราก็จะมาต่อกันนะครับมี7ที่ด้วยกันนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็คงจะใช้เวลาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจะต้องมีภารกิจต่อจากนี้ครับนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ขออัลเลาะห์ทรงได้โปรดประทานความดีความรักความเมตตาให้กับพี่น้องทุกท่านที่เป็นผู้ที่สนใจและชอบรับฟังในเรื่องราวของศาสนานะครับก็คงจะได้พบกันในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ก็คงจะต้องจบ การนำเสนอในเรื่องของความประเสริฐและความสำคัญของการอ่านอัลกุรอาน ไว้ด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันในสัปดาห์หน้านะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์